มาตรา 194 ด้วยอำนาจแห่งมูลหนี้ เจ้าหนี้ย่อมจะเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้ อนึ่งการชำระหนี้ด้วยงดเว้นการอันหนึ่งอันใดก็ย่อมมีได้ มาตรา 195 วรรคหนึ่ง เมื่อทรัพย์ซึ่งเป็นวัตถุแห่งหนี้นั้นได้ระบุไว้แต่เพียงเป็นประเภท และถ้าตามสภาพแห่งนิติกรรมหรือตามเจตนาของคู่กรณี ไม่อาจจะกำหนดได้ว่าทรัพย์นั้นจะพึงเป็นชนิดอย่างไรไซร้ ท่านว่าลูกหนี้จะต้องส่งมอบทรัพย์ชนิดปานกลาง มาตรา 195 วรรคสอง ถ้าลูกหนี้ได้กระทำการอันตนพึงจะต้องกระทำเพื่อส่งมอบทรัพย์สิ่งนั้นทุกประการแล้วก็ดี หรือลูกหนี้ได้เลือกกำหนดทรัพย์ที่จะส่งมอบแล้วด้วยความยินยอมของเจ้าหนี้ก็ดี ท่านให้ถือว่าทรัพย์นั้นเป็นวัตถุแห่งหนี้จำเดิมแต่เวลานั้นไป มาตรา 203 ถ้าเวลาอันจะพึงชำระหนี้นั้นมิได้กำหนดไว้ และจะอนุมานจากพฤติการณ์ทั้งปวงมิได้ไซร้ ท่านว่าเจ้าหนี้จะเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้โดยพลัน และฝ่ายลูกหนี้จะชำระหนี้ของตนได้โดยพลันดุจกัน มาตรา 203 วรรคสอง ถ้าได้กำหนดเวลาไว้ แต่หากเป็นกรณีที่สงสัย ท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า เจ้าหนี้จะเรียกให้ชำระหนี้ก่อนถึงเวลาหาได้ไม่ แต่ฝ่ายลูกหนี้ย่อมจะชำระหนี้ก่อนถึงกำหนดก็ได้ มาตรา 204 วรรคหนึ่ง ถ้าหนี้จะพึงชำระนั้นถึงกำหนดแล้ว และภายหลังแต่นั้น เจ้าหนี้ได้ให้คำเตือนแก่ลูกหนี้ ลูกหนี้ยังมิได้ชำระหนี้ไซร้ ลูกหนี้ได้ชื่อว่าผิดนัดเพราะเขาเตือนแล้ว มาตรา 204 วรรคสอง ถ้าหนี้อันจะพึงชำระได้กำหนดไว้ตามวันแห่งปฏิทิน และลูกหนี้มิได้ชำระภายในกำหนดไซร้ ท่านให้ถือว่าลูกหนี้เป็นผู้ผิดนัดโดยไม่พักต้องเตือนเลย ข้อความเดียวกันนี้ให้ใช้บังคับในกรณีที่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าก่อนการชำระหนี้ที่ได้กำหนดเวลาลงไว้ โดยอาจคำนวณนับได้โดยปฏิทิน นับแต่วันที่ได้บอกกล่าว มาตรา 205 ตราบใดการชำระหนี้มิได้กระทำลงเพราะพฤติการณ์อันใดอันหนึ่ง อันลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบ ตราบนั้นลูกหนี้ก็หาได้ชื่อว่าผิดนัดไม่